โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Map ไป mod One Piece กันเองวู้ฮู้ซึ่งนะครับก็หวัดดีหวัดดีเย่เพิ่งรู้นะครับว่ามันปรับมุมกล้องแบบนี้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันแบบโคตรเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ว่าอยากให้ผมแบบเล่นอะไรบ้างนะครับ ผมทำตามคำขอแน่นอนโอ้โหกล้องมันทำแบบนี้เนี่ย นี่ นี่เป็นไง โคตรเท่ไปเลยนะครับ setting ห้ามกดวิดีโอ กดนี้ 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 นี่ครับผู้จัดการเขาสอนนะครับ ว่ามันปรับแบบภาพยังไงนะครับ ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าผู้จัดการ ซึ่งมา บิน เอ้ย ไม่ใช่ลอยฟ้า นี่นะครับทุกคนดู ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้สุดก่อน นี่นะครับ เรืออะไร เออเรือของลูฟี่นะครับ แบบ เออปัจจุบันนะครับ โคตรเท่เลย ไม่ใช่แบบเรือแบบอู้อะไรวะ กระจอก เรือก็เล็ก ทิ้งเลยเลย ไม่สนนะครับ เดี๋ยวนะทำไมพวกทหารเรือมันเกิดมากันเยอะจังวะเนี่ย นี่ไง มาดิมาดิมีปืนเหรอ มาดิ เป็นไง ซึ่งตัวนี้นะครับ ผมไม่ใช้ผลโมจิเลยนะครับ แต่ผมใช้ เอ่มเออผมใช้ผลยาอยู่นะครับ ผลยาอยู่ดีมากตายไปตายไป นี่ไง กล้ามาขึ้นเรือผม และประเด็นมันขึ้นมายังไงด้วย โอ้โห อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง เฮ้ย มีคนนึง อะไรจะสู้เหรอ อย่าห้าว อย่าห้าว แตกไปหนึ่งนะครับผม ถ้าทุกคนแบบไอแบบจะอ้วกแตกนะ แบบเจอมุมมองนี้นะครับ ก็ต้องขอไปนะครับ เฮ้ย ไอไอคนเมื่อกี้มันหายหัวไปไหน ซึ่งเรือลำนี้ผมบอกคำเดียวว่าที่พื้นที่นี่คือกว้างมาก ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะว่าเหมือนในแบบในแบบในหนังหรือเปล่านะ เพราะว่าห้องโคตรเยอะแล้วผมโคตรจะลายตาเลยตอนนี้ โอ้ผมว่าปรับเป็นเอ่อ setting ก่อนที่ผมจะลงมาลงคลิปนะครับ ผมก็หาแบบชุดเท่ๆใส่นะครับ ซึ่งก็มีเยอะเลยนะ แต่ว่ามันก็เลือกไม่ได้อะเนาะ ชุดแบบเท่ๆนะครับสำหรับแบบผู้ชายเนาะ อ้าวปรับผิดมาเป็นมุมมองนี้โอ้ไม่จะพูดโอ้วิดีโอนี้ เขียนถูกแล้ว นี่ครับ แบบ ว้าวขนมปัง มาทำพรื้นี่ อ่าผมตก เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ทีหลังไปดูทีหลัง มีอะไรจะรีวิวเยอะเลยนะครับทุกคนวันนี้ ทิ้งไปทิ้งไปไอ้ของไม่จำเป็น ซึ่งแบบ ผมจะไม่รีวิวนะครับคลิปนี้แต่ถ้าแบบใครอยากให้ผมแบบรีวิวเรือก็ คอมเมนต์มากันได้เลยครับ ซึ่งเพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวผลไง แต่อย่างแรกฝน ขยันตกเนาะ ตกตลอดเลย ขอปรับเป็น แบบฝนไม่ตกนะครับ ฝนปิดฝน อืม จงหยุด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  หยุด หยุดสิวะ หยุดบอกให้หยุดเย่หยุดแล้ว เย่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  ซึ่งนะครับวิธีการที่จะเสกเรือนี้เรือนี้ก็ แบบมันจะมีพวกแบบพวกแฟรงกี้แล้วก็ลูฟี่นะครับแบบอยู่ในเรือนะเพราะมันเป็นแบบเจ้าของเรือไง มา ซึ่งสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือ จึบจึบจึบเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะอย่างแรกมานี่ก่อนเลย นี่ อ่าตกน้ำไม่ได้ นี่คือที่เลี้ยงแอสลาโตของผมซึ่งมันตายหาตายโหงปันไปเอ่อ โอ้ยตัวอะไรมันมาเตะผมลงน้ำเนี่ยค่อนข้างจะหลายตัวนะครับที่แบบ ตายไปนะครับ เพราะว่าแบบมันแบบมีมีพวกทหารเรืออะเดินมาใช่ไหม แล้วผมปล่อย skill แบบมันก็โดนพวกปลาตายห่าตายโหงกันหมดเลย หู ฮาคิตีอย่างไกล นี่ไงอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว แตกไปหนึ่ง อุ้ยที่พุ่งกระโดด ผมมีละ แท้เด้ ไม่เอาหรอก อ่า creeper โอ้ไม่ไม่หล่นใส่ตรงนี้ก็บุญละ ชึบปิดแป๊บ เอาปิดเอ้ายังไม่กดอันนี้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมืดแล้วเหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมืด เช้าก่อน ฮะ ทหารเรือโดนชอปเปอร์ต่อยตายฮะ โคตรงูเลย อะไรเปอร์ จะสู้เหรอ อย่าห้าวโอ้ย skill ก็ไม่โดนดิ ไหนช็อปช็อปอยู่ไหน ห้าวแล้วอ่ะอืมอืม อืม หืม ห้าวเราอะช็อป เจ็บนี่ เออตีมันเลยตีมันเลยโอ้ย ตีกันเลยตีกันเลยผมเนี่ยเออผลเหตุของชอปเปอร์นะครับไร้สาระมากทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็สิ่งที่ผมอยากรีวิวอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นแบบปิดอาคินี่ เปลืองมันเปลือง โอ้ยทำไมของมันหล่นเยอะจังวะ ของหล่นมาคือไม่ต้องการจะได้นะเนี่ย ไม่อยากจะได้เลย โอ้ยดอกไม้เดินได้ไป ไปเลย เฮ้ย เครเคร นี่ครับมันเป็นบอกว่าห้องน้ำได้นะครับ นี่แล้วผมก็แบบมีแผ่นซีดีนะครับที่ปุตการเขาใส่ไว้ ใส่ไว้เวลานั่งบุญจีนะครับ ได้นั่งดิวะ จะได้แบบไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำบนเรือไกลนะครับมันสูง เสียเวลาด้วย อ่า ฟังเพลงชิวๆครับ โอ้โหอินโวยอะไรเนี่ย เอาดีเอาจะอูซบ มา นอกเรื่องเยอะละ มาปรับหัวมาปรับมุมมองก่อนนะครับ วิดีโอ กลาง มาครับ อย่างแรกให้เราเปิดฮาคิก่อนนะครับแล้วก็นี่ทุกคนเห็นเห็นเกียร์สองป่ะ กดย่อจะกลายเป็นเกียร์สามกดย่อจะกลายเป็นเกียร์สี่แบบมันมันจะมีสองแบบนะครับเกียร์สี่แบบแรกก็คือนี้ อ๋อเดี๋ยวนะ เอ้าทำไมเปลี่ยนไม่ได้อ๋อนี่ไง นี่คือแบบแรก นี่แบบแรก นี่คือคองกัน ชาร์จได้เต็มแล้วก็ แล้วก็ เบ้ง นี่ปืนคอง อะไร กันยิ่งอะไรไม่รู้ครับ ก็เป็น มัด ปิ้วแล้วก็มัด ปิ้ว ไม่รู้นะครับว่าโหดไหมแต่ที่รู้ผมว่ากากมาก ผมคิดว่าโหดอยู่ท่าเดียวก็คือท่าเนี้ยคองกัน กลับล่างก็กดค้างที่ฮาคิก่อนนะครับ แล้วให้เราอยากเปิดอีกทีก็กดค้างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ย่อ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 มาคราวนี้อีกร่างนึงนะครับของเกียร์สี่นะครับ เบ้งนี่ว้าว เป็นไงเป็นไง ไว้ล่วง โอ้ย นี่บินได้ ท่าแรกก็จะเป็นเอ่ออะไรไม่รู้นะผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเอ่อไม่รู้เหมือนกันแต่ผมชอบท่านี้ที่สุดแล้วเป็นท่าไม้ตาย โอ้โห ตีหมดไม่สนลูกใคร ซึ่งมันจะ damage ที่จะมี damage ที่โคตรจัดจ้านะครับ skill หมดแล้ว เดี๋ยวก็หมดเวลาแปลงร่างหรอกเนี่ย แล้วก็ อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ก็ใช้ไปก่อน ว้าวแขนนี้ก็จะเป็น ตีต่อเนื่องอจิวอจูจานี่ เนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกียร์สี่สองล่างเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวนะอุ้ยมา ตีแน่นอนเลย อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว อยากอืมอืมอืม ห้าวดีนี่ เปลี่ยนแบบแล้วก็มาผมจะมารีวิวเกียร์สองนะครับก็ จะเปิดฮาคิหรือไม่เปิดก็ได้นะครับแต่ผมจะเปิดเนาะนี่ skill แรกจะเป็น มัด ปิ้ว skill ที่สองจะเป็น เอิ่ม อ๋อปืนกลยังยืดเหรอ เอิ่มน่าจะใช่นะครับ ท่านี้ก็จะเป็นท่านี้ยืดแขนแล้วก็ปิ้ว ท่านี้ก็จะเป็นท่า เอิ่มไม่รู้แล้วกันถ้าเราจะกลับได้นะครับนี่เป็นมันจะเป็นคำว่าตัว เอ็น นะครับแล้วก็กดค้างนี่มัน แค่นี้เราก็กลับร่างได้แล้ว เฮ้ย เองอะลูฟี่ตัวปลอม เอ้ยขอโทษครับพี่ผมเผลอตีพี่ เองรู้เปล่าใครเป็นพี่เองอะอืมอืม คนนี้หาวนะ อย่าหาวอย่าหาวให้มากครับน้อง รู้จักเปล่าพี่ราชาโจรสลัดน้องไม่ใช่น้องหรอก มาดิ ก็ช่วงนี้ก็จะไม่แบบไม่ค่อยมีอะไรจะลงนะครับช่วงนี้ อย่า ไป โอ้ย ตายไปไอ้ลูฟี่ ไอ้มังกี้ดีลูฟี่ ตายซะโอ้ยตายยากตายเย็นอย่างวะเนี่ย ขอกินแอปเปิลทองเป็นชาร์จแป๊บ จะได้แข็งแรง มาเลยลูฟี่ ไฟหมดไม่สนลูกใครเย่เห็นไหมบอกแล้วอย่ามาไฟกับอ้ายนะน้องลูฟี่ เป็นไงแค่นี้ก็ตายแล้วโอ้อ่อนจังเลย โอ้อะไรวะ โคตรอ่อนเลย กากมากเลยอะ นี่ไงผลโกมุโกมุก็นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โกมุโกมุ เอาเวลมา เอาเลเวลมา จะเอาเวล วันนี้ วันนี้ เอ้ย ไม่ใช่เลเวลนี้ กระโดดไม่ขึ้น อ่า ติด นี่ไงขึ้นแล้ว ทิ้งของที่ไม่จำเป็น วุ้ย เราได้หมวกมังกี้ดีลูฟี่มาด้วย โคตรเฟี้ยวเงาะ แต่แบบนี้ดีกว่า ถ้าไม่ใส่อะ เออ ถ้าใส่นี่แบบกลายเป็นมังกี้ดีอะลูฟี่อะของแท้ ทิ้งขยะไป ส่วนของที่เหลือก็จำเป็นนะครับผม ไปบินขึ้นไปบนเรือเราเลย เรือโคตรเท่เด่นด้วยนะ ไม่เด่นไม่ได้เลย What the แกเป็นใคร แกเข้ามาทำไม แล้วแกเข้ามาได้ยังไง ไอ้พวกโจรสลัดงูเง่า ตายไป โอ้ย นี่ไง ห้าวเหรอ ปิวเลยอะ อย่าห้าว หลายนะน้อง โอ้ย ไม่สลบยังตีได้ มานี่เลย ไอ้โจรสลัดกระจอกงอกง่อยตัวเดียว มาดิ เออ อย่าห้าว ขอกินก่อน มันไม่ มันไม่ใช่ง่ายเลยเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บเอ้ย โอ้ แล้วผมแบบ ผมปรับเป็นแบบมุมมองนี้แบบมันตีไม่ค่อยโดนนะครับ นี่ จิบจิบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บินได้ อ่า หล่นมาเก็บขยะอีกแล้ว ทิ้งไปให้หมด เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้หมด ทิ้งไม่ได้ ทิ้งขยะ นี่ขยะ ไอ้พวกขยะ บิน บิน บินขึ้นไป เดินชมจันทร์ เดินชมจันทร์ โอ้โห ว้าว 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 เดี๋ยวนะ ถ่ายมามาสิบสี่ สิบสามนาทีแล้วนะผม เดี๋ยวก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับเนี่ย เก็บผลดีๆไว้ก่อน ตีมาได้ นี่ต้องเก็บ นี่ด้วย ไม่เอา นี่ด้วย ไม่จำเป็น อันนี้ด้วย ไม่จำเป็น แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ ยังไม่จำเป็น อันนี้ นี่ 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 ไม่จำเป็นหมดทุกอย่างแหละ เย่ จะ แล้วถ้าทุกคนอยากรู้นะครับว่าเกียร์สามมันเป็นยังไงเนี่ยซึ่งผมก็ยังงงกับคนสร้างเกมนะครับว่าเกียร์สามคือ เอ่ม คุณมีแค่นี้จริงๆเหรอครับ ทำอะไรต่อ แค่นี้ โอ้ นี่เหรอเกียร์สาม อุ้ย จะต่อยทีเดียว อุ้ย อุ้ย ถ้าเป็นเล่นแรง ที่จอด ไอ้ซอมบี้ออกไป โอ้ผมผมมีเลือดตั้งเยอะแน่ตอนนี้ ดูซอมบี้ย่างอุบาทมาก ไอ้พวกซอมบี้ตายโหงโก้งโค้ง แล้วเอาของไม่จำเป็นมาใส่เพื่ออะไรครับ ถามจริงนะครับ อืม ปาขึ้นเรือแล้วไปปิดคลิปกันเถอะทุกคน บิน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 ขึ้นสิวะ เฮ้ยมาเกิดอะไรตรงนี้อีกแล้ว ขยันเกิดกันจริงๆโว้ย ไม่ต้องมาเล็งปืนเลย นี่ เฮ้ย เอาเลเวลมาเลย เอาเลเวลมา ตีไม่โดนอีก ตายเลเวลมา ตาย เลเวลมา ตึงเกินตึงเกินครับตึงเกิน แกเป็นใครเจ็บฉันมาทำไม เป็นคงเป็นคงเป็นคน จะปรับมุมมองกล้องก่อนนะโอ้โหสิบเจ็ดนาทีผ่านไปเร็วมาก นี่ผมถ่ายคลิปนานเกินไปปะเนี่ย มา โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย